ครับ สวัสดีครับ สมาชิกทีเด็ดบิ๊กโจมทุกท่านประจำที่ 10 เดือนมีนาคม 2567 นะครับ ก่อนอื่นเลยมาดูสำหรับเกมเมื่อคืนที่ผ่านมากันก่อนนะครับ ผมได้คนตกไป 1 ตัวนะครับ เป็นคู่ระหว่างวูฟแฮมตันเจอฟูลแลมนะครับ ผมได้ต้องให้รองฟูลแลมไปในราคาปอปอนะครับ สรุปว่าตายนะครับคู่นี้จบเกมวูฟเปิดบ้านเอาชนะไปด้วยสกอร์2-1 นะครับ ส่วนบอลสดก็พลาดบัวต่อเนื่อง 14 วันติดๆไปเหมือนกันนะครับ ต้องขอไปกับสมาชิกในกลุ่มด้วยนะครับ ก่อนจะมาวิเคราะห์บอลนะครับอย่าลืมแอดไลน์มาที่ @TD99 ด้วยนะครับย้ำอีกครั้งนะครับแอดไลน์มาที่ @TD99 ด้วยนะครับสำหรับสายบอลไม่ควรพลาดนะครับในกลุ่ม VIP ของผมจะมีทั้งบอลเต็งบอลสดและบอลสเต็ปเป็นแนวทางให้สมาชิกได้ลุ้นกันทุกวันนะครับมาดูสำหรับเกมคืนนี้1คู่นะครับเป็นบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับเป็นคู่ระหว่างลิเวอร์พูลเจอแมนซิตี้นะครับลิเวอร์พูลอยู่อันดับที่ 2 ของลีกนะครับส่วนแมนซิตี้อยู่อันดับที่ 3 ของลีกนะครับเกมคู่นี้จะเตะกันเวลา 4 ทุ่ม 45 นาทีตามเวลาประเทศไทยนะครับสถิติของคู่นี้ที่เจอกันมาในนัดล่าสุดปรากฏว่าเสมอไปด้วยสกอร์1-1นะครับมาดูฟอร์ม 3 นัดล่าสุดที่ผ่านมาของทั้ง 2 ทีมกันเลยนะครับเจ้าบ้านอย่างลิเวอร์พูล3นัดล่าสุดที่ผ่านมาชนะมาทั้งหมด3นัดเลยนะครับ7นัดล่าสุดรวมทุกรายการยังไม่แพ้ใครนะครับส่วนนัดล่าสุดบุกไปเอาชนะสปาร์ต้าปาร์คในบอลถ้วยมาด้วยสกอร์5-1นะครับฟอร์มรวมดูดีมากนะครับส่วนทีมเยือนอย่างแมนซิตี้3นัดล่าสุดที่ผ่านมาก็ชนะมาทั้งหมด3นัดเลยเหมือนกันนะครับ20นัดล่าสุดรวมทุกรายการยังไม่แพ้ใครนะครับและนัดล่าสุดเปิดบ้านเอาชนะโคเปนเฮเกนในบอลถ้วยไปด้วยสกอร์3-1นะครับฟอร์มเราก็ดูดีไม่แตกต่างกันเลยนะครับมาดูการคาดการณ์11ผู้เล่นตัวจริงของทั้ง2ทีมกันบ้างนะครับเจ้าบ้านอย่างลิเวอร์พูลจะไม่ระบบ 4-3-3 นะครับประตูจะเป็นเควินเคเลอร์นะครับกองหลัง4ตัวก็จะมีเวอร์จิลฟันไดจากควบโจโกมิสนะครับแบ็กซ้ายขวาก็จะเป็นแอนโดโรเบอร์สันกับคอเนอร์แบดลี่นะครับส่วนกลาง3ตัวก็จะมีวาตารุเอนโดอเล็กซิสแม็กอาริเตอร์และก็โดมินิกโซบอสไลนะครับในขณะ3ตัวก็จะเป็นหลุยส์ดีอาร์ตมูฮัมเหม็ดซาร่าและก็ดาวินนูนยิสนะครับส่วนทางฝั่งทีมยันอย่างแมนซิตี้จะเป็นระบบ 3-5-2 นะครับประตูจะเป็นเอเดอร์สันนะครับกองหลัง3ตัวก็จะมีโรบินนีอาร์ตนาธานาเก้และก็คายวอลเกอร์นะครับส่วนกลางก็จะมีโรดี้เล่นเกมรับคู่กับจอร์สโตนนะครับทะลุ3ตัวก็จะมีเบนาโดซินวาเควินเดอร์บอยและก็ฟิลโฟเดนนะครับและก็หน้า2ตัวก็จะเป็นโอเลียนอัลวาเรสกับเออร์ลิงฮาเลนนะครับสำหรับเกมคู่นี้เรทเปิดมาเป็นแมนซิตี้เปิดราคามาต่อครึ่งเม็ดนะครับเป็นราคาวัดใจนะครับส่วนตัวผมจะมาทางเจ้าบ้านอย่างลิเวอร์พูลมากกว่านะครับผมมองว่าเกมคู่นี้ลิเวอร์พูลดูได้เปรียบกว่าได้เล่นในบ้านดูและไม่น่าจะถึงกันไปคาบ้านนะครับลุ้นแค่ว่าจะเก็บได้เพียง1แต้มหรือ3แต้มเท่านั้นเองนะครับเพราะฉะนั้นผมต้องให้รองลิเวอร์พูลไปในราคาครึ่งเม็ดนะครับย้ำอีกครั้งนะครับฟันต้องให้รองลิเวอร์พูลไปในราคาครึ่งเม็ดนะครับผมมองว่าอยู่เจ้าบ้านน่าลุ้นกว่านะครับก่อนจะจากกันนะครับฝากกดติดตามและกด Subscribe ช่อง YouTube ทีเด็ดบิ๊กโจมและเพจทีเด็ดบิ๊กโจมให้ผมด้วยนะครับมีผลงานอยู่ทุกวันนะครับยังไงก็ฝากผลงานไว้ด้วยนะครับขอบคุณครับ